สวัสดีค่ะ อันนี้คุณยายช่องคุณยายนิด chanal นะคะ วันนี้เราจะมาปลูกหอมไว้ในครัวนะคะ เราจะปลูกหอมไว้ในครัว อันนี้ก็อุปกรณ์ของคุณยาย อันนี้ก็เป็น เป็นตะแกรงที่เขาย่างหมูย่างปลานะคะ นี่ เราก็เอามาเอาเอาแก้วน้ำเนี่ยมัด มัดติดเลย เพราะแก้วแก้วเนี้ย เราจะใส่ดินไว้นิดหน่อยนะคะ นี่ใส่ดินไว้ ใส่ดินไว้นิดหน่อย ครึ่งประมาณสักครึ่งแก้วได้ ไม่ต้องเจาะรูนะ แก้วนี้ พอเราเสร็จแล้ว เราก็มาแขวนไว้ในครัวเนี่ย แขวนไว้ในครัวริมหน้าต่างเลย มีแสงน้อยๆใช้ได้ พอเสร็จแล้วเราก็ เอาอันเนี้ยค่ะ ฝาน หอมเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเขียวๆขึ้นตรงกลาง แล้วก็มาใส่แก้วเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ใส่แก้วอย่างนี้แล้วเราก็รดน้ำ นี่ค่ะ ใส่ ใส่ไว้อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย แล้วเราก็รดน้ำทุกวันทุกวัน ถ้ามันแฉะมากเราก็ไม่ต้องรดทุกวัน นี่ค่ะ ใส่ไว้อย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ ใส่จนจนเต็มหมดทุกแก้วเลย ประมาณสัก สักสามวัน สามวันก็น่าจะโผล่เยอะแล้ว วันนี้วันที่ยี่สิบห้านะคะ ยี่สิบห้าสิงหา ยี่สิบห้าสิงหาดูว่ามันจะกี่วันเกิด ถ้าเป็นหอมหอมเก่านะ สามวันสองวันเกิดแล้ว แต่ถ้าราก รากมันเกิดเร็ว วันเดียวก็เกิดแล้วรากออกรากก่อน นี่ค่ะ ปลูกลักษณะนี้เลยนะคะ อยู่ในครัวนะคะ นี่ค่ะ ปลูกไว้ในครัวริมหน้าต่างเลย เวลาเราจะทำกับข้าวเราก็มาตัด เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสวยขนาดไหนเนาะ ปลูกไว้ในครัวเลยแผงเดียวก็ เหลือกินแล้ว ติดครัวเลยนะคะ นี่ค่ะในครัวคุณยาย ไว้ในครัวเลยเวลาเราทำกับข้าวนะ เราก็มาเอาตัดตรงนี้เลย เราไม่ต้องไม่ต้องออกแดดนะคะ ไม่ต้องออกแดดก็ได้ ถ้าหน้าฝนปลูกไว้อย่างนี้เลย อยู่ไว้ในครัวเลยนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะพาไปดูที่คุณยายปลูกในรัง ในถาดไข่นะคะ ค่ะ มาแล้วค่ะ อันนี้ที่คุณยายปลูกไว้ในถาดไข่นะคะ ถาดไข่ที่เราเหลือกิน แบบเราซื้อไข่มา ไข่หมดแล้วก็อันนี้เอาไว้ปลูกหอม นี่ค่ะ ต้นใหญ่งามมาก นี่ค่ะ เอาใส่ไว้อย่างนี้เลย ใส่ดินนิดหน่อยนะคะ นี่ เราไม่ต้องใส่ดินเยอะ แล้วก็เอาหอมมาวาง หรือจะไม่ใส่ดินก็ได้ค่ะ นี่ ไม่ต้องใส่ดินก็ได้ มันก็ขึ้นเหมือนเดิม นี่ค่ะ ปลูกไล่ๆกันไว้ พออันนี้ตัดกิน อันนี้ก็เริ่มจะได้กัดกินอีกเห็นไหม เราปลูกไว้อย่างนี้ นะ งามมาก เราไม่ต้องไปซื้อเขาเลย ปลอดสารพิษด้วย ซื้อหอมมายี่สิบบาทเนี่ย กินได้หลายวันเลยอะ ไม่ต้องกลัวมันเน่า ทำกับข้าวต้นสองต้น ผัดข้าวผัด ทำกับข้าวเนี่ย ซอยใส่เนี่ยนะ ต้นเดียวนั่นก็พอกินแล้วเนี่ย หัวเดียวพอกิน นี่ค่ะ แล้วก็นี้ก็แก้วมังกรที่ไส้แดงๆนะคะ คุณยายเพาะเอาเมล็ดมาเพาะไว้ นี่ค่ะ นี่พอได้สองเดือนแล้ว มันก็ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อันนี้เมล็ดมัน เดี๋ยวมันแพงนะ คุณยายก็เลยเอา เอาเมล็ดมันมาใส่ถาดเพาะ นี่ค่ะ น่ารักดีนะ สวยๆ ปลูก ปลูกหอมกินกันเนอะ เพราะว่าปลูกแล้วมันดีกับสุขภาพเรา ช่วงหน้าฝนเนี่ย มันฝนมันตกแรงๆเนี่ย ถึงไม่มีฝนเราก็ปลูกไว้กินเองได้อยู่ในร่ม ไม่ต้องเอาออกแดดออกฝนก็ได้ นะคะ ปลูกหอมไว้กินเองเนาะ ไร้สารพิษ ค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ จดกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคุณยายนะคะ สวัสดีค่ะ